สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นตระกูลไข่กันค่ะ แล้วก็จะอันนี้ไว้เล่นทีหลังเนาะนี่ก็คือไข่กัวเตตามะนะคะ เราซื้อมาสองแบบเป็นแบบขนแล้วก็แบบใสนะคะ ก็มาแกะกันเลย ก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมาเล่นกัน เราจะปาเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันเหนียวมาก นี่นะคะมันก็จะคืนตัวเองนะคะ ไม่ต้องกลัวแตก มันไม่แตก มันไว้ปาเล่นนะคะ เนี่ยค่ะมันก็ออกมาเป็นสีขุ่นค่ะ พอบีบมันก็ใสนะคะ แต่ว่าสีใสมันจะใสมากกว่า แล้วก็จะมาปาดูกันนะคะ ก็คืนสู่สภาพเดิมแล้วเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก เนี่ยค่ะก็เป็นไข่ดาวยืดค่ะ แล้วก็จะมาแกะกันเลย เนี่ยค่ะแกะออกมามันก็มีหารองไว้แล้ว แล้วก็แกะออก
ยืดออก
นี่นะคะมันยืดได้
เหนียวเอาแปะลงไป
เหนียวมาก มันไม่ออกเลย
เราไปหลอกเพื่อน
สามารถเอาไปหลอกเพื่อนได้นะคะ มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบเหมือนไข่จริงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะจบการรีวิวของเล่นตระกูลไข่กันนะคะ สวัสดีค่ะ